โอเคสาวๆแนะนำตัวเลยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำพัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ อินดี้นะคะ รองอันดับ1มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชชาพลอยเรือนดาวดวงค่ะ รองอันดับ2มิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออย รองอันดับ3 Miss Grand Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ โบนัส ณนิชาสีทองสุข รองอันดับ 4 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากรับมงมายังตื่นเต้นอยู่ไหมคะตอนนี้
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมาก แล้วก็ยังตื่นเต้นอ่ยู่นะคะ
ใช
จากชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็วันหนึ่งได้รับตำแหน่งนะคะ เป็น Miss Grand Thailand ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะพี่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นตัวเอง
อือหือ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ถึงน้ำนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างอะตอนอยู่บนเวทีแต่ละคนแบบคิดไหมว่าเราจะได้เข้ามาถึงรอบ5คนสุดท้าย
ทุกคนมีความหวังหมดค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ไม่ใช่เพียงแค่ top 5 อย่างเดียว แต่ว่า 77
ทั้ง77 คน
หวังหมด แล้วก็ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ relax ให้มากที่สุดตอนที่อยู่บนเวที หนูปล่อยตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ยืน top 5 อ่ะ คือเพื่อนกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบสนิทกันหมดเลย แล้วหนูพูดกับเพื่อนว่า ถ้าสมมติวันนี้ตัวนี้ไม่ได้เข้าไปใน top 5 ก็ดีใจแล้วที่เพื่อนเข้าไป กลายเป็นว่าเราก็ติดคนที่ 5 พอดีเลย ใช่ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกกันเลยว่ามันทุกคนอย่างที่บอกทุกคนหวังทุกคนหวังจริงๆหนูเองก็หวังที่หนึ่งถ้าถามว่าพอผลที่มันออกมาเราก็
ใช่หวังหมดนะคะ
happy กับผลที่เราได้
ใช่
เพราะว่าทุกคนก็คืออย่างน้อยเราได้ทำงานอยู่ในทีมเดียวกันได้พัฒนาองค์กรไปด้วยกันก็
ใช่ค่ะ
happy มากค่ะ
happy
ค่ะก็สำหรับประชานะคะก็ดีใจมากๆนะคะที่เราทั้ง5คนได้ผ่านมาด้วยกันก็อย่างที่น้ำบอกว่าเราก็สนิทกันค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะแล้วก็ขอบคุณสื่อต่างๆเลยที่ให้ความสำคัญกับเราแล้วก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
สำหรับโบนะคะ พอได้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย แล้วก็รู้สึกว่าใครก็ได้ในนี้ 5 คนค่ะ แล้วพอน้ำได้ก็รู้สึกดีใจกับน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
คนสุดท้ายตลอดเลย <laughs> พอคนสุดท้ายตลอดแล้วเพื่อนก็พูดไปหมดแล้วเอาเป็นว่าก็รู้สึกดีใจค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเราต้องอยู่กันอีก1ปีเต็มๆเนาะ5คนตรงนี้ก็อยากให้ติดตามผลงานพวกเราทั้ง5คนเนาะแล้วก็ดีใจอ่ะคำเดียวเลยใช่ค่ะใช่อืม
เนี่ยมีกระแสแรงรุนแรงมากในวันนั้นเพราะเราจัดงานชนม็อบพอดีแล้วสาวๆก็ได้คำถามเกี่ยวกับการเมืองใช่ทีนี้พี่อยากจะถามว่ามุมมองทางการเมืองของแต่ละคนเป็นยังไงคำว่าประชาธิปไตยเป็นยังไงทำไมเราถึงได้ตอบคำถามวันนั้นไปในวันนั้น
การเมืองค่ะ
เอาจริงๆมันคำว่าประชาธิปไตยอ่ะคือตอนนี้มันมีม็อบใช่ไหมคะเอาว่ามันเป็นเรื่องของความสวยงามของประชาธิปไตยนะที่ทั้งเด็กเด็กน้อยผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ทุกคนสามารถเข้าถึงประชาธิปไตยแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะที่คนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองแต่คือที่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือความปลอดภัยความรุนแรงอันนี้ก็เห็นว่าโอเคยังรู้สึกดีว่าที่ม็อบนี้เป็นม็อบที่น่ารักไม่มีการนี่ก็คือเราคนเราอ่ะมันก็ต้องออกมาความรู้สึกความคิดเห็นมันไม่เท่ากันหรอกค่ะมันไม่มีใครเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องเกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็ต้องอยู่กันอย่างสันติเราก็ต้องฟังความเห็นบ้างคนนึงออกคนนึงรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องแบ่งกันไปค่ะ
เก็บหนักไว้คนสุดท้าย
เก็บหนังไว้คน
ค่ะต้องบอ
เออ
สุดท้าย
กว่าสำหรับอินดี้คำว่าประชาธิปไตยเนี่ย อินดี้เชื่อว่าการที่มีการเกิดม็อบเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆทุกที่มีเหมือนกันหมดมันเกิดจากการที่แค่เรามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
ใช่
แต่แค่ม็อบอันเนี้ยค่ะมันคือความคิดเห็นของคนส่วนมากที่เขาคิดเหมือนกัน ที่ปัจจุบันเราไม่มีประชาธิปไตยเราไม่มี สิทธิ์ที่จะเข้าถึงเรื่องพวกนี้เลยและอินดี้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีประกวดในวันนั้นหนูก็คงอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าม็อบรอบก่อนที่ธรรมศาสตร์อินนี่ก็ไปมาเพราะรู้สึกว่าอนาคตต่อจากนี้หนูคือคนที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อ
ใช
ต้องเลี้ยงครอ่บครัวต่อไปมันคืออนาคตของหนูค่ะ
หนูเลยไหมคะ
หนูคนสุดท้ายค่ะ
อ๋อหนูคนสุดท้าย
ทีเด็ดต้องอยู่
ค่ะสำหรับพัชชานะคะก็คิดเห็นว่าความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคนเราทุกคนค่ะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดเพราะเราอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาออกไปประท้วงเนี่ยนั่นก็คือการเรียกร้องสิทธิประโยชน์ที่พวกเขาควรได้รับภาษีที่ประชาชนได้เสียไปทางรัฐบาลได้เล็งเห็นหรือนำภาษีตรงนี้มาพัฒนาประเทศอย่างไรบ้างในเมื่อประชาชนคิดว่ามัน ไม่ได้พัฒนาประเทศให้มันดีขึ้นเขาก็เลยออกมาเรียกร้องสิทธินี้ค่ะก็ เห็นด้วยค่ะแต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลได้ฟังความคิดเห็นของประชาชนสักนิดนึงท่านจะรู้เลยค่ะว่าประเทศเราเดือดร้อนอะไรบ้างแล้วมันก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ใช่
อย่างที่โบได้ตอบคำถามไปนะคะการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่ใช่เรื่องผิดค่ะแล้วโบก็เห็นด้วยแต่ในนอกจากนั้นก็คือต้องอยู่ภายใต้ความปลอดภัยเหมือนที่พี่ออยพูดใช่ไม่ใช้ความรุนแรงนะคะก็หันหน้าเข้าหากันคุยกันดีๆด้วยสันติวิธีแล้วสุดท้ายโบเชื่อว่าทุกอย่างมีทางออกค่ะปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอค่ะ
ค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ
อื มสุดปังปุริเย
สรุ่ปเลยค่ะ
บอกว่าเพื่อนสนุก
จริงๆวันนั้นวันที่หนูตอบคำถามอะหนูแทบจะไม่ลง detail อะไรเยอะเลยนะคะเพราะว่าทุกคนได้
ตอบกระชับมาก
บอก detail หนูแค่สรุปบทสุดท้ายเท่านั้นเองแล้วหนูก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่าในนามของเด็กที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็เป็นคนไทยสิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คืออยากให้ประเทศของเราพัฒนาให้มันดีขึ้นมันเป็นเรื่องปกติค่ะประชาธิปไตยมันต้องมีทั้งสองฝ่ายทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ท้ายที่สุดอะ ก็ต้องการให้ประเทศเราพัฒนา
คือต้องบอกว่าเราไม่ได้แบบหนูเชื่อนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เชื่อว่าการที่เรามีม็อบไม่ได้มีเพื่อให้เกิด
และหนู ความ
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 รุนแรง
รุนแรง
เราไม่ได้
รุนแรง
แต่ต้องบอกก่อนว่านี่เชื่อว่าทุกคนนะไม่ได้มีใคร
ต้องการความรุนแรง
หวังร้ายกับประเทศ
เกลียดเอาพูดตรงอันนี้ขอพูดเลยไม่ได้มีใครเกลียดรัฐบาลขนาดนั้น
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดรับฟังปัญหาและนำไปแก้ไขและถ้าวันหนึ่งดีขึ้น
มันก็ไม่ใช่มันก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะใช
มันก็อยู่ด้วยกันได้ทุกคนก็ไม่มีการที่จะต้องสร้างม็อบเกิดขึ้น่ไม่อยากให้มองว่าทุกอย่างคือการล้มล้างเด็กรุ่นใหม่คือการล้มล้างไม่ใช่แค่ถ้าเกิดเราปรับตัวก็อยู่ด้วยกันได้อะแค่นั้น
ไม่ใช่ค่ะ มันก็เหมือน
แค่รับฟังความคิดเห็น
เอง
ใช่ค่ะ
กันเนาะแค่รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็โอเคใช่ค่ะ
หนูยื่นไมค์ตอน
แล้ววันนั้นพอตอบไปแต่ละคน feedback เป็นยังไงบ้างพี่ว่าก็น่าจะรุนแรงอยู่
หนูโอเคนะ
หนูโอเคนะคะเพราะหนูคิดว่าการที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะพี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนชอบเราแล้วก็คนที่ไม่ชอบเราดังนั้นแล้วเราเสพสิ่งไหนเพราะที่คำถามมันบอกว่าในความคิดเห็นของคุณคุณคิดมันยังไงซึ่ง ในวันนั้นถ้าสมมุติว่ากรรมการไม่เห็นด้วยในสิ่งที่หนูพูดไปหนูก็ยอมรับนะคะ แต่ว่าเขาก็ให้เราแสดงความคิดเห็น
อย่างเต็มที่
อย่างเต็มที่บนเวที Miss Grand Thailand
ต้องมาขอบคุณพี่ณวัฒน์จริง
ใช่ก็ต้องขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะ
มีแบบ feedback แรงๆเข้ามาหาเราบ้างไหม
โอ้ยหนูโดนเยอะ
ๆมีมันมีอยู่แล้วเพราะมันต้องมีคนที่
ใช่
แต่จริงๆ
เขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรา
หนูโดนเยอะมากค่ะ
มันจะเกิดในแง่ก็คือแบบว่าพอเราออกความเห็นไปแล้วมันไม่ตรงกับใจเขาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิด
อืม ใช่
feedback ที่อาจจะบูลลี่กลับมาอย่างเงี้ยเอาว่ามันก็
ใช่
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากๆเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องมีคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ในความคิดของเรา
ปกติมาก ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดสมมติเขามาว่าเราก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เราไม่ได้บอกว่านี่เป็นความคิดของคนทุกคนที่ต้องทำมาให้เห็นด้วยแต่นี่มันคือแค่ความคิดเห็นของเรา
ในนามของคนไทยคนหนึ่ง
ใช
อย่างแบบ
่
ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้สองสาว
หนูเป็นพี่น้องกันค่ะทุกคนเริ่มเชื่อ
ก็โดนบูลลี่ อย่างรุนแรงจากแบบว่า เรียกว่าอะไรดีอดีตแกนนำกปส
อ
อ๋ออันนี้หนูยัง
ืม
แต่จริงๆโลกมันเปลี่ยนไป
ไม่ได้ด
ไมู่ได้ดูใช่
แล้วอ่ะ
ยังเลยค่ะ
ไหม เขา บูลลี่เรื่องสีผิวของเราเรื่องเชื้อชาติของเราอันเนี้ยเราอยากจะบอกกับเขาว่ายังไงบ้างมันค่อนข้างรุนแรง
อืม สำหรับตัวหนูอะพูดตรงๆว่าหนูไม่ได้แคร์เพราะว่าปัญหานี้มันไม่ใช่ตัวหนูหนูไม่สามารถเปลี่ยนให้หนูขาวเหมือนเขาหรือคนอื่นได้ ปัญหาอยู่ที่เขา ถ้าเกิดการที่มีความคิดแบบนี้ การแสดงความรู้สึกออกมาแสดงอารมณ์ออกมากับพวกหนูหรือคนอื่นแบบนี้ นั่นแสดงว่าเขาคือก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะมากพอที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้เลยอันนี้ทุกคนอาจจะมองว่าแรงไปนะแต่นี่มองว่าไม่ใช่แค่ผิวสีไม่อยากให้ใช้คำว่าบูลลี่กับแค่คนผิวสี คนผิวขาวคนผิวสีทุกคนที่สลัดทุกคนนะมันโดนบูลลี่กันหมดมันอยู่แค่ว่าจะเลือกจัดการกับตัวเองยังไงซึ่งหนูเองก็เลือกที่จะ
ใช่
ไม่สนใจเพราะว่าการที่หนูได้มงกุฎมาตรงนี้พวกหนูก็ต้องมีคนยอมรับในระดับหนึ่งความสามารถก็ต้องมีในระดับหนึ่งไม่ใช่แค่เพราะว่าพวกหนูผิวสี หรือเพราะอะไรเรื่องแค่นี้หนูก็เลยไม่สนใจไม่รู้สึกอะไรกับการที่เขามาพูดจาไม่ดีอย่างเงี้ยไม่สนใจ
ไม่มายเออ แล้วมันเปลี่ยนไปแล้วนะโลกอ่ะ
ใช่มันเปลี่ยนไปแล้ว
ที่แบบเราจะ มาวิจารณ์คนเรื่องผิวสีอย่าง
ใช่
คือเหมือนเขาเป็นแค่10%จาก100%แต่อีก90% โลกพัฒนาไปแล้วอะหนูให้10%ละกันเราต้องมองใน
เงี้ยค่ะ หนึ่งดีกว่า
10%
ความเป็นจริงอะเนาะ
เออ
Hello Baby นี่ยุคไหนแล้วค่ะ ใช่แต่ว่าหนูมองว่านะ เรื่องบูลลี่สีผิวหนูอะหนูผ่านอะไรมาเยอะกว่าเรื่องนี้อะกู 22 ปีนะคะพี่แต่หนูก็ไม่ได้โตขนาดนั้นแต่หนูก็คิดว่าเรื่องสีผิวเราเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้หนูเลือกเกิดไม่ได้
อืม
และหนูก็อยากจะฝากคำถามกลับไปว่าความสวยของคุณคืออะไร คนที่มีสีผิวแบบหนูคือคนไม่สวยเหรอ คนที่กลายเป็นแบบนี้เราวัดคุณค่าของคนที่อะไร มากกว่าอยากจะถามเขากลับไปเพราะว่าหนูเลือกเกิดไม่ได้สิ่งที่พ่อแม่ให้มาคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว
ต้องบอกว่าพวกหนูเลือกเกิดไม่
ค่ะ
ใช
ได้แต่พวกหนู่เลือกที่จะไม่พูดจาแบบเขาได้ไม่ดูถูกคนอื่นได้แค่นั้นเอง
ได้ ฮัลโหลเบเบ้
ค่ะ
แล้วพี่เห็น ตอนได้ตำแหน่งเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
น้ำบอกว่าเราต้นทุนน้อยกว่าคนอื่น
อ่ะ
ใช่นะคะพี่หนูก็ไม่ได้สูงเยอะขนาดนั้นนะคะ
ต้นทุนน้อยกว่าคนอื่นยังไงน้ำ
หนูเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาคือเราพูดไปหลายครั้งแล้วเนาะเรื่องปัญหาข้อเท้าของหนูเพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่เส้นเอ็นข้อเท้าขาดข้างขวาค่ะทุกครั้งที่หนูเดินหนูเจ็บ และดังนั้นแล้วอ่ะการที่คุณมายืนอยู่ตรงเนี้ยใน top five นึกว่า top five ทุกคนเก่งหมดเลยนะคะ แล้วคุณจะเอาอะไรไปกระชากใจกรรมการ ดังนั้นแล้วอ่ะทุกครั้งที่หนูเข้าไปในกองหนูคิดทุกครั้งหนูไม่ใช่เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในเรื่องการเป็นนางงามเยอะแต่สิ่งที่หนูมีคือหนูสังเกต เพราะว่าพี่ณวัฒน์บอกว่าการที่คุณอยากจะได้ตำแหน่งคุณต้องเล่นเกมให้เป็น
ใช่
บอกได้เลยว่าตั้งแต่เข้ากอง 24 hour คือเกมนะคะ แล้ว สิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่พี่ณวัฒน์เลือกคือคุณอดทนได้มากขนาดไหนคุณมีไหวพริบเยอะขนาดไหนเท่านั้นเอง แล้วทุกหนูว่า71จังหวัดเก่งหมดนะคะพี่เลือกยากมาก20กว่าวันเนาะ
อืมใช่
หาข้อผิดพลาดจากคนใน77คนเนี่ย ให้ได้น้อยที่สุดนั่นแหละ
แล้ว
อาจจะเป็นแบบนั่นแหละ
อืมแล้วเห็นมีคนบอกว่าเออเห็นรูปน้ำแบบนั่งรถไฟมาอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเป็นนางงามติดดิน
ไม่ใช่ค่ะหนูส่งของมา
นั่งรถไฟมาจริงหรือเปล่า
จริงๆหนูส่งของมากับรถไฟจริงๆใช่แต่ว่าหนูขึ้นมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างก่อนแล้วก็ส่งของกลับมา
อ๋อไปส่งของอ๋อ
ส่งของมากับรถไฟหนูก็เอาตรงๆนะคะใช่เราอยู่ยุคไหนแล้วเนี่ยใช
อืม แต่ที่นั่งรถ่ไฟมามันก็
เราอยู่ยุคไหนแล้วอะ
มันเหนื่อยไปหน่อย
ไม่รถไฟมันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่าคือเราต้องขึ้นมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างก่อนหลายอย่างค่ะเรารีบมากๆค่ะพี่เพราะว่าหนูได้รับตำแหน่งก่อนที่จะมาเข้ากองเนี่ยไม่
อืมคือทุกอย่างเรารีบมากๆในการจะเข้ากอง แป๊บเดียวเอง
ประมาณไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแล้วดังนั้นแล้วกว่าเราจะถ่ายอันนั่นถ่ายนี่เตรียมตัวความพร้อมหลายๆอย่างก็เลยต้องรีบหน่อยใช่มันเป็นคอนเซ็ปต์ของเรา
มันก็เป็นคอนเซปต์ของเราอะที่เราจะสร้าง story ขึ้นมาก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันคือการแข่งขันมันคือเกมอะ
ใช่ ใช่มันคือเกมคุณวางแผนดีขนาดไหนคุณเอาวงไปเลยค่ะใช่เหมือนที่พี่ณวัฒน์บอก
แล้วเป็นยังไงบ้างการแบบอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยลำบากไหมคะ
สน
ทีละคนุ
ก
สนุกเนาะ
สนุก
สนุกแต่ละคนมี
อ่ะ
เออ
ก็ถ้าบอกว่าในกองนะคะตั้งแต่วันแรกก็โหทุกคนจัดเต็มตั้งแต่วันมารายงานตัวเลยทุกคนก็ขนความพร้อมมาเต็มที่ค่ะและส่วนในเรื่องของการทำกิจกรรมแต่ละวันก็ทำให้พวกเรารู้จักกันมากขึ้นอย่างที่บอกค่ะพี่ณวัฒน์เคยพูดบอกมิตรภาพเนี่ยไม่ต้องหา
อืม
เพราะว่าวันนี้เรามาหามงกุฎสิ่งที่การที่เราไม่ต้องหาเนี่ยเพราะว่ามันเกิดได้ขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องหาอะไรเลย
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้พวกเราก็คือ
เป็นเพื่อนกัน
ต้องบอกว่ารักกันมากเพราะว่าทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันก็คือแบบมีความรู้สึกดีๆให้กันตลอดค่ะ
อืม แล้วต่อไป
บนเวทีอาจจะเชื่อเฉือนกันแต่พอลงมาปุ๊บเราก็คือเพื่อนกันละ
ใช่ ค่ะ
แล้วต่อไปสาวๆก็ต้องเตรียมตัวไปประกวดส่งออกกัน
อันนี้ต้องรอ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูโควิดว่ายังไง
ต้องรอ ค่ะหลายอย่างโควิดหลายอย่าง
อ๋อเออใช่เนาะติดโควิด
ค่ะ
ใช่
แล้วน้ำรู้ยังว่าตัวเองต้องไปประกวดที่ไหน
ตอนนี้รู้ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่
ตอนนี้ต้องยังไม่รู้ต้องรอ
ตอนนี้ยังไม่รู้ต้อง
ยังต้องรอ
ประกาศ
รอ
ประกาศค่ะใช่
สถานโควิดไปก่อน
อืม
โควิด episode ค่ะ
อืม
ใช่
ใช่
มีคนถามเข้ามาว่าแบบแล้วบอกว่าเออจะเป็นกระบอกเสียงอะไรเงี้ยต่อไปเนี่ยเราจะเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนยังไงบ้าง
อ่ะ ในฐานะหนูเป็นสาวใต้ซึ่งสาวใต้เป็นเรื่องปกติที่เราจะมีสีผิวที่แบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่เขากลัวมากพี่หนูพูดได้เต็มปากในฐานะที่หนูเป็นคนหนึ่งที่มีสีผิวแบบนี้เป็นคนหนึ่งที่เลือกเกิดไม่ได้หนูอยากจะถามกับว่าแล้วคุณเปลี่ยนอะไรได้หรือเปล่า ถ้าคุณมีสีผิวแบบนี้คุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้สิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้องยอมรับตัวเองและข้อด้อยที่คุณมีหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อด้อยนะ หนูมองว่ามันเป็นจุดเด่น ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แล้วบอกว่าจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณมีเป็นจุดด้อยเท่านั้นพอแล้วว่าการที่คุณประสบความสำเร็จอ่ะคุณต้องรู้จักตัวเองให้เยอะที่สุด เปลี่ยนได้บริบทเปลี่ยนได้คุณมาในตำแหน่งคุณอยู่ในบทบาทไหนคุณสามารถเปลี่ยนได้แต่สิ่งที่สำคัญห้ามเปลี่ยนตัวเองคุณเปลี่ยนตัวเองให้มันดีได้ให้เข้าใกล้กับจุดสมบูรณ์แบบเยอะที่สุดอันนั้นคือข้อดีแต่อย่าลืมว่าอย่าเปลี่ยนตัวเองใช่
อืม สาวๆคนอื่นเป็นไงคะต่อไปเราอยากจะเป็นกระบอกเสียงอะไรให้ประชาชนเพราะว่าพอเราพูดเรื่องการเมืองออกไปทุกคนก็ฝากความหวังไว้ที่เราเนาะ
อ๋อในเรื่องของกระบอกเสียงใช่ไหมคะ ก็ในฐานะที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วในตอนนี้เราอยู่ในที่แจ้งเราสามารถพูดออกไปแล้วมีใครหลายๆคนที่ได้ยินเสียงเราในตัวพัชชาเองพัชชาก็อยากจะพูดในเรื่องของความยุติธรรมเสรีภาพของประชากรคนไทยทุกคนเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่ามีม็อบออกมาพวกเขาไม่ได้คิดจะมาทำร้ายประเทศค่ะพวกเขาแค่อยากได้สิทธิและเสรีภาพและประโยชน์ที่เขาควรที่จะได้รับสวัสดิการต่างๆภาษีต่างๆที่ได้เสียไปก็ทางรัฐบาลอาจจะไม่ได้เล็งเห็นความสำคัญมากพอสิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นการที่เรามาอยู่ตรงนี้เราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่อยากให้ทางรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของประชาชนให้มากกว่านี้ค่ะ
อืมคนถามว่าทำไมสาวๆถึงแบบกล้าตอบกันมากในปีนี้
ค่ะ ก็เพราะว่า
เราได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่า
มันเป็นโลก เขาเรียกว่ามันเป็นโลก 2020 แล้ว
สิ่ง เพราะว่าสิ่งที่พวกเรากล้าพูดออกไปเพราะว่าพวกเราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีประชาธิปไตย
ค่ะ
ใช่แล้วเราก็เอาจริงๆออยเป็นคนหนึ่งที่ขายของใช่ไหมคะก็จะขายของออนไลน์ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอเราเจอเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราโดนผลกระทบเต็มๆซึ่งสิ่งที่เราอยากให้มันก็คือเราเห็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยที่เราเห็นอะ คือเขาก็ลำบากจริงๆสิ่งที่เราอยากจะให้เขาได้เล็งเห็นเนาะไม่ใช่เป็นการแค่แจกเงินอยากเปลี่ยนเป็นจากแจกเงินอาจจะเป็นในเรื่องของการมาพัฒนาสายอาชีพก็ได้เพราะว่าเราให้เงินไปเขาอาจจะไปแค่ไปกินข้าวแต่ถ้าเกิดเราให้อาชีพเขาอะมันเป็นการต่อยอดเขาได้เนี่ยสิ่งนี้ออยเลยอยากให้มองแบบเล็งเห็นถึงด้านนี้เนาะใช่อืม
แต่แน่หนูคิดว่าคำตอบของโบนัสน่าจะแบบเพราะเคยได้ยินโบนัสพูดเรื่องนี้เรื่องแบบว่า
ใช่
การที่ทำไมถึงกล้าออกมาเมื่อวานหนูถามโบนัสว่าทำไมโบนัสเนี่ยถึงกล้าออกมาพูด
อืม
คือเมื่อวานหนูฟังแล้วหนูรู้สึกว่าคำพูดของโบนัสบนเวทีคือ มันค่อนข้างทัชใจมากๆอะ
อืม ทำไมทุกคนถามว่ากล้าออกมาพูดใช่ไหมคะโบคิดว่าตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วมันเป็นยุคของคนรุ่นใหม่อะค่ะก็อยากจะให้ฟังเสียงของคนรุ่นใหม่บ้างเพราะว่าคนรุ่นใหม่ต่อไปเขาต้องมาเป็นอนาคตของชาติก็อยากจะให้ฟังหรือว่าความคิดเห็นความรู้ของคนรุ่นใหม่ๆว่ามันเป็นไปยังไงโลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วก็เปิดฟังความคิดเห็นของกันและกันค่ะแล้วโบเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเปิดฟังความคิดเห็นของเรามันจะได้หลายๆมุมมองไม่ใช่จาก ด้านเก่าด้านเดียวคือตอนนี้อะไรใหม่ๆเราก็ต้องรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพื่อพัฒนาต่อไปอะค่ะ
ใช่ก็ลองเปรียบเทียบง่ายๆก็ได้ค่ะว่าแบบถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาโนเกียในยุคเมื่อหลายหลายสิบปีมาใช้ในตอนนี้มันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมทั้งที่โนเกียมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ
ค่ะ
แต่ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนแล้วอ่ะคนเราเขาก็เปลี่ยนการใช้ iPhone แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นก็เหมือนกัน ถ้าเราจะเอาความคิดเห็นเก่าๆมาใช้ในโลกของยุค 2020 มันก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันหลายมุมมอง
มันต้อง ปรับเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะที่ออยให้เห็นแบบมันจะได้เห็นภาพเนาะถูกไหม
เป็นแบบนางงามปีที่ได้รับคำชมเยอะมากว่าแบบ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เป็นกระบอกเสียงให้คนอย่างเงี้ย
แต่จริงๆอะตัวหนูมองว่าจริงๆคำว่ากระบอกเสียงอะมันไม่ใช่แค่
เรื่องของการเมืองเดียว
ใช่มันไม่ใช่แค่นางงามอย่างเดียวนะคะพี่
นางงามหรือว่า อินนี่มองว่าต่อให้นะวันนี้อ่ะหนูเป็นคนที่ต่อให้ก่อนอันเนี้ยที่หนูยังไม่ประกวด ใน Twitter หรือตัวอย่างของหนูก็ตามหนูขอ support เต็มที่เพราะหนูเชื่อว่าต่อให้เสียงมันจะเล็กไม่มีชื่อเสียงก็ตามอะแต่อย่างน้อยมันก็คือเสียง
อืม
บางทีการที่เราคนนึงทวิตเตอร์แค่ทวิตเดียวคนรีเป็นแสนมันก็มี เราไม่อยากให้คนมองว่า อ๋อจะต้องเป็นดาราดาราจะต้อง
ใช่
พูดได้ดังที่สุดพวกหนูจะต้องพูดได้ดังที่สุดพวกหนูแค่สามารถพูดได้ดังกว่าเดิมก่อนหน้านี้แค่นั้นเอง
ใช่
อยากให้ทุกคนมองว่าแบบทุกคนสามารถพูดเหมือนกันได้หมดสามารถช่วยกันได้หมด
ทุกคนแบบว่าแฟนๆนางงามแบบชื่นชมมากอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วฝาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
แฟนๆนางงามหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
พูดภาษาใต้ได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
เพราะภาษาไทยเริ่มมา
หนูจะมา
สาวใต้แท้ๆใช่ไหมคะ
โอ้คนใต้แท้ๆเลยค่ะ
เอาเลย
ก็ขอบคุณทุกคำแนะนำแล้วก็ขอบคุณที่ยังสนับสนุนพวกเราทั้ง5คนนะคะ เราก็ไม่มีทางที่จะมายืนตรงนี้ได้ถ้าไม่ได้มีแม่แม่พี่ๆแฟนนางงามทั้งหลายที่ห้อยให้การสนับสนุนก็ ดักทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกคนเลยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอดไม่ใช่แค่เฉพาะเรารวมไปถึงเพื่อนๆอีก 77 คนที่มาประก่วดในวันนั้นทุกคนทำเต็มที่ค่ะแล้วพัชชาก็เชื่อว่าองค์กรมิสแกรนด์นะคะก็จะอยู่เคียงคู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ
ใช
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์เลยที่ทำให้เราทั้ง 5 คนได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามพวกเรา 5 คน Miss Grand Thailand ปี 2020 ด้วยค่ะ
อ่ะพี่ออยก่อนก็ได้
เอามา <laughs> ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าสนับสนุนเราทั้ง 5 คนเนาะเราออยเชื่อว่าเวทีมิสแกรนด์ก็ จะมอบแต่ความสุขให้กับทุกคนดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็ถือว่า อยู่กันมานานแล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูมิสแกรนด์ให้เป็นมิสแกรนด์แล้วก็ให้มีความสุขอะค่ะอย่าไปคิดมากแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะก็ทุกคนก็ได้พูดขอบคุณทุกคนหมดแล้วเนอะค่ะหนูก็อยากจะขอ
คนสุดท้าย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่วันนี้ให้พวกเรามาที่นี่ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า
ใช่
พวกเราคิดยังไงเพราะหลายๆอีนี่เชื่อว่าหลายๆกระแสคือหนูอ่านทุกข่าว
หนูอ่านค่ะ
ก็มีที่แบบประมาณว่าโอเคเราอาจจะพูดออกไปเพราะแค่ว่ามันเป็นกระแสบนเวที แต่อย่างที่หนูบอกหนูก็จะขอยืนยันคำเดิมว่ามันคือถ้าสมมติว่าวันนี้พวกหนูประกวดแล้วพวกหนูไม่ได้มงกุฎอะ
หนูก็ยืนยันคำเดิมนะ
หนูก็ยังจะไม่มีงานทำถูกไหมพูดตรงพูดตรงนี้มันก็ทุกคนตกงานอะ เราก็สามารถที่จะพูดออกมาได้เพราะว่ามันคือสิทธิ์ของเราอยากให้ทุกคน
ใช่ใช่
เปลี่ยนจากการไม่เห็นด้วย มาร่วมกันแบบเข้าใจและช่วยกันพัฒนาดีกว่านะคะ
รับฟัง
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย